คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับพื้นฐานของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคลิปที่ทำง่าย ๆนะครับผมหลายคนอาจจะประสบปัญหานะครับ ไอคอนบน desktop มันหายไปนะครับ พวก My Computer หรือว่า this pc นะครับ Control Panel หรือถังขยะมันหายไปนะครับผมเราจะเข้าใช้งานแต่ละทีก็ต้องมาตรง search นะครับ this pc แบบนี้นะครับ สามารถเอามาที่หน้าจอได้ง่าย ๆ เลยนะครับทำง่ายมากนะครับ คลิปนี้ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนหัวคลิปนะครับ เพื่อนๆอาจจะอยากมีไอคอนที่หน้าจอนะครับ หรือเคยมีแต่ว่ามันหายไปนะครับ และไม่รู้จะเอาไอ้ตรง this pc หรือ My Computer เนี่ยออกมาที่หน้าจอยังไงนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะได้แค่ trackbar ตรงนี้นะครับเราอยากไปไว้ที่หน้าจอเลยนะครับผม วิธีการนะครับให้คลิกขวาที่หน้าจอนะครับ หลังจากนั้นกด Personalize ตรงนี้นะครับผม มาตรงที่ธีมตรงนี้นะครับ แล้วก็ Desktop Icon Setting ครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้เพื่อนๆสามารถจัดที่หน้าจอได้เลยครับว่าจะเอาอะไรออกไปบ้างนะครับ ผมจะเอาคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ this pc เนี่ยเองนะครับผม ของบางคนอาจจะเป็น My Computer นะครับ หลังจากนั้นผมจะเอาถังขยะออกไปด้วยนะครับ Recycle Bin ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Control Panel นะครับ ผมจะใช้หลักๆอยู่ สาม ตัวนี้เองนะครับ กด Apply ได้เลยครับ กดโอเคได้เลยครับอ่าหลังจากนั้นมันก็ไปอยู่หน้าจอแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกัน เห็นไหมครับ มาแล้วครับ ถังขยะมาแล้วครับ ที่เหลือก็เพื่อนๆก็จัดหน้าได้ตามปกติเลยนะครับ ใครไอคอนหายนะครับ แล้วว่าเผลอไปลบไอคอนออกนะครับ เราเข้า My Computer ไม่ได้นะครับ เข้า this pc Control Panel ไม่ได้นะครับ ต้อง search หาตลอดเลยนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้กันได้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Personalize ตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่หาอยู่นะครับผมคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแบบนี้มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผม คลิปนี้จบแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ